Philodendron โชปีอายนะครับ ไม้เขียว ไม้เขียวเป็นไม้เขียวที่สวยมาก แต่มีอันเนี้ย เหมือนด่างแต่ไม่ด่างหรอก <laughs> ถ้าด่างเราจะไม่งงว่ามันด่างหรือไม่ด่าง ทีนี้มันเป็นแบบมีลายอ่อนๆมา น่าจะไม่ด่างแล้วมั้ง ด่างสีน่าจะสดๆ อันนี้อะไรอะ โอเซบูโนจอร์บูโนไวปริน สตรอเบอรี่ที่ ไม่งามเลย สีซีดไปแล้ว เอา เอาอะไรอะ อดีตเคยใบละหมื่นห้านะครับ นี่ ใบละสามหมื่น นี่ ซื้อมาแล้วหมื่นเจ็ดใบหนึ่ง โอเค number one อยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เหลือเท่าไหร่ไม่รู้ เอาน้องกุ้งน้องกุ้ง นี่ ตัวนี้ตัวนี้ หลุดเผือกหมดแล้ว อันนี้ก็ กินสเปซเป็นออมเงินไปแล้ว ผีปอบ <laughs> เป็นต้นออมเงินไปแล้ว โอ้ย ตาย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  นี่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  เผือกไหมอ่ะอ๋อไม่เผือกไม่เผือก โอเค